ขอทำความนอบน้อมกราบพระรัตนตรัยขอน้อมกราบพระครูวิชัยสารคุณ หรือหลวงพ่อหนุนผู้มีแต่ให้ ขอน้อมกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกๆรูป และขอกราบสวัสดีพี่ๆนะครับ ทุกท่านนะครับ รวมถึงผู้ที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ผมนะครับ ผู้บ่าวใหญ่ไทยบ้านนะครับ ก็นำวัตถุมงคลนะครับ วัตถุมงคลคนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อหนุนสุวิชโยวัดพุทธโมกขรารามนะครับ เป็นวัดจัดสร้างนะครับนำมาให้ชมนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญอ่าเขาเรียกว่าเหรียญครึ่งครึ่งหน้านะครับ ครึ่งหน้านะครับ <coughs> ของหลวงพ่อนะครับ เป็นเนื้อรวมแร่นะครับ เป็นปีหกสี่นะครับ ปีหกสี่นะครับ จานหกสี่ ข้างบนก็เป็นจานอ่าณเศรษฐี แล้วก็ยันพระปัทยะ แล้วก็หนุนให้รวยนะครับ เป็นเขียนบศว่าปีหกสี่นะครับ เหรียญค่อนข้างที่จะบางนะครับ เป็นเนื้อรวมแร่นะครับ เนื้อรวมแร่นะครับ นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นตรงนี้เป็นพญานาคนะครับ รุ่นนี้นะครับจะสร้างเมื่อปีหกสี่นะครับจำนวนการจัดสร้างมาประมาณนะครับ ประมาณนะครับหกร้อยกว่าองค์นะครับ ในช่วงนั้นนะครับ ปีหกสี่นะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ รายการนะครับ วัดจัดสร้างนะครับ ปีหกสี่นะครับ วัดจัดสร้างนะครับ นี่นะครับผมเป็นรูปข้างหน้าเป็นครึ่ง ของหลวงพ่อนะครับ ของหลวงพ่อนะครับ ผมนำมาให้ชมนะครับ ถือว่า ถือว่า การออกแบบเหรียญนะครับ พุทธศิลป์ถือว่างดงามนะครับ ถือว่าก็ในแบบฉบับของ สไตล์วัดพุทธโมกนะครับ คือเป็นเนื้อรวมแร่นะครับ เนื้อรวมแร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับนำช่อต่อช่อจากปีหกหนึ่งต่อมาเรื่อยๆนะครับ ต่อมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตัดช่อแล้วนะครับ ช่อก็ไม่ได้ไปไหนนะครับนำทำมาเป็นมวลสารนะครับ นะครับ ผมบางทีก็ เป็นการเขาเรียกว่านำมาทำเป็นมวลสาร บางทีช่อที่ คือเข้าพุทธาภิเษกแล้วก็ตัดนะครับนำช่อตอนนั้นก็มานะครับ นำช่อนั้นมานะครับ ใครนำช่อนั้นมาหล่อนะครับ นะครับ ผมนี่เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ถือว่า จัดอยู่ในทำเนียบนะครับ วัตถุมงคลครับของวัดจัดสร้างนะครับ นี่นะครับผม ในส่วนเรื่องผิวนะครับ ก็จะเป็นในสไตล์ของพระรวมแร่นะครับ พระรวมแร่นะครับของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ เป็น แบบฉบับนะครับ ต้น หนึ่งเดียวนะครับ หนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับ ที่เป็นเนื้อรวมแร่นะครับ เนื้อรวมแร่นะครับผม นะครับ ก็อยู่ครับประมาณนี้นะครับ แบบนี้นะครับผม พอได้ได้มานะครับ ก็นำมานะครับ จะพยายามนะครับ พยายามลงหลายหลายรุ่นนะครับ ที่ทางวัดจะสร้างนะครับ เน้นเป็นของวัดนะครับนำมาให้พี่น้องได้รับชมนะครับ รับ ในแล้วก็เป็นกรณีในการศึกษานะครับ กรณีการศึกษานะครับ แก่ผู้ที่สนใจแล้วก็ คนรุ่นหลังนะครับหรือว่าจะเป็นผู้ที่เข้ามานะครับผู้คณะศรัทธานะครับของหลวงพ่อนะครับเข้ามาดูนะครับก็อยู่ประมาณก็อยู่แบบนี้นะหมายถึงว่ามีแบบนี้นะครับเป็นเหรียญหนึ่งนะครับที่วัดจะสร้างนะครับผม นี่นะครับ เป็นปีหกสี่นะครับปีหกสี่นะครับก็จะเป็นสร้างออกออกมาใน ช่วงเดือน เมเมษาฟื้นฟูนะครับเดือนเมษาฟื้นฟูแล้วก็ช่วงปริวาสนะครับปริวาสงานปริวาสนะครับหลวงพ่อจะจัดสร้างนะครับวัตถุมงคลนะครับเกือบเกือบทุก จัดสร้างวัตถุมงคลนะครับแล้วก็ ช่วง กฐินนะครับกฐินแต่นี่ก็คือรุ่นนี้น่าจะในช่วงเดือนมกรานะครับ ในปีหกสี่นะครับปีหกสี่นะครับ ก็พบน้อยเหมือนกันนะครับเพราะว่าจำนวนหลวงหลวงพ่อสร้างสร้างไม่เยอะหรอกครับสร้างนะครับหลักร้อยนะครับผม หลักร้อยนะครับ <coughs> นี่นะครับ เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญ เป็นเนื้อรวมแร่นะครับ เหรียญนะครับเหรียญ หลวงพ่อนะครับแล้วก็ข้างหน้าเป็นหลวงพ่อแล้วก็ ข้างหลังจานนะครับจานนะครับ บางที เราก็ต้องดูด้วยนะครับเป็นรุ่นไหนเป็นรุ่นไหนที่เป็นรอยจานนะครับบางทีเราเราเราดูดูนะครับให้สังเกตดูเองนะครับใช้วิจารณญาณดูนะครับแต่รุ่นนี้วัดจะสร้างแน่นอนนะครับผม โอเคนะครับยังไงขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมรับชมรับฟังนะครับ แล้วก็มีอะไรก็ แอด ไอ ดี ไลน์ มาคุยกันนะครับ แอด ไอ ดี ไลน์ มาคุยกันนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับแล้วก็เบอร์โทรตามนี้นะครับนะครับผมมาคุยกันนะครับ นะครับผมผมผู้บ่าวใหญ่ไทบ้านนะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ